สวัสดีค่ะ บัวบุษบง story ยินดีต้อนรับนะคะ คลิปนี้จะพาทุกท่านไปเยี่ยมชม ชุมชนเก่าแก่ของชาวมุสลิมอีกแห่งหนึ่งของกรุงเทพมหานครค่ะ ซึ่งเป็นชุมชนชาวมุสลิมที่อาศัยอยู่ณที่นี้มาตั้งแต่สมัยกรุงรัตนโกสินทร์ตอนต้นเลยนะคะ ชุมชนแห่งนี้อยู่ที่ซอยเจริญกรุง 103 ค่ะทุกคน ซึ่งที่นี่นะคะนอกจากจะเป็นชุมชนเก่าแก่ของชาวมุสลิมแล้วนะคะ ก็ยังเป็นชุมชนที่มีอาหารฮาลาลจำหน่ายด้วยค่ะ และก็เป็นอาหารฮาลาลซึ่งสืบทอดกันมาจากรุ่นสู่รุ่นค่ะทุกคน ซึ่งตลาดสินค้าฮาลาลนี้นะคะ ก็จะเปิดจำหน่ายในทุกๆวันเสาร์และวันอาทิตย์แรกของเดือนค่ะทุกคน บริเวณปากซอยเจริญกรุง 103 นะคะ ก็จะมีคำแนะนำเกี่ยวกับสินค้านะคะ หรืออาหารที่จำหน่ายภายในตลาดแห่งนี้ค่ะนะคะ เราก็ดูตาม แผนผังก่อนก็ได้นะคะ ซึ่งสินค้าที่ชาวชุมชนแนะนำนะคะ ก็จะมีแจงลอน มีซูยีแป้งจี่เตาถ่านนะคะ มีขนมหัวเราะ ขนมอาปม มีเนื้อทอด ข้าวขาวัว ส้มตำมาเล ขนมครกไข่ แล้วก็จะมีซูยียำทวายนะคะ มีโรตีโรย มีโรตีเตตาเระนะคะ แล้วก็มีขนมดอกโดน มีครัวกะส้ม มีก๋วยเตี๋ยวแกง และก็มีสมองวัวทอด มีกะหรี่ปั๊บค่ะ ข้าวหมกไก่บาสมาติ ข้าวยำปักใต้นะคะ มีครองแครงกรอบ มีขนมบูตูนะคะ นอกจากนี้ก็มีร้านเสื้อยูไรด้าด้วยค่ะทุกคน ท่านที่จะไปเยี่ยมชมที่ชุมชนแห่งนี้นะคะ นอกจากท่านจะต้องไปในช่วงของวันเสาร์อาทิตย์แรกของเดือนแล้วนะคะ ขอแนะนำว่าท่านควรจะไปในช่วงเช้าๆหน่อยนะคะ เพราะถ้าสายแล้ว สินค้าที่ว่านี้นะคะก็จะหมดค่ะ บัวบุษบงไปถึงที่ตลาดแห่งนี้ประมาณ 10 โมงเช้านะคะ ปรากฏว่ามี ของบางอย่างก็ขายหมดไปแล้วค่ะทุกคน เมื่อเราเดินทางเข้าสู่ ซอยเจริญกรุง 103 นะคะ หลังจากที่ผ่านโรงเรียนรักษาราชวิทย์ไปแล้วนะคะ ก็จะมีสินค้ามีพวกอาหารนะคะ ซึ่งเป็นอาหารฮาลาลนี้นะคะ วางจำหน่ายเป็นระยะระยะไปตลอดแนวเลยนะคะ พอเข้าสู่ถนนเส้นกลางของชุมชนนะคะ ด้านซ้ายมือก็จะเป็นคลอง ส่วนด้านขวามือก็จะเป็นที่พักอาศัยของชาวชุมชนค่ะ ซึ่งบริเวณที่พักอาศัยของชาวชุมชนนี้นะคะ ก็จะมีการเปิดเป็นร้านจำหน่ายอาหารเนี่ยค่ะ วางจำหน่ายเป็นระยะระยะไปตลอดแนวเลยค่ะ สำหรับทางฝั่งซ้ายมือของเราซึ่งเป็นบริเวณที่อยู่ ริมคลองนะคะ ก็จะมีชาวชุมชนนะคะมาตั้งร้านขายอาหารเช่นเดียวกันนะคะ ทุกคนก็จะมีสินค้าหลากหลายตลอดแนวเส้นทางเดินเลยนะคะ แล้วก็ ในบริเวณคลองนี้นะคะ ก็จะมีสะพานเข้าสู่ บ้านของชาวชุมชนเป็นระยะระยะประมาณนี้นะคะทุกคน ซึ่งก็ บัวบุษบงไม่ได้เดินเข้าไปชมทางฝั่ง ที่อยู่อาศัยของชาวชุมชนด้าน ที่ข้ามคลองเข้าไปแล้วนะคะ สำหรับอาหารที่วางจำหน่ายในบริเวณตลาดแห่งนี้นะคะ มีหลายอย่างซึ่งบัวบุษบงไม่เคยเห็นมาก่อนนะคะ ยกตัวอย่างเช่นขนมอาปมค่ะ ซึ่งในวันนั้นก็ปรากฏว่าขายหมดไปแล้วนะคะ นอกจากนี้ก็จะมี ส้มตำมาเลนะคะ ซึ่ง ชาวชุมชนบอกว่าเป็นส้มตำที่อร่อยมากๆค่ะ แต่วันนั้นปรากฏว่า แม่ค้าติดธุระเลยไม่ได้มาขายนะคะ ก็เลยยังไม่ได้ทานส้มตำมาเลนะคะ นอกจากนี้ก็จะมีที่แปลกๆก็คือโรตีโรยค่ะทุกคน เพราะปกตินะคะเราก็จะเห็นโรตีเป็นแผ่นๆนะคะ แต่ที่นี่ก็เป็นโรตีที่โรยลงไปนะคะทุกคนค่ะ นอกจากนี้ก็จะมี ขนมดอกโดนนะคะ ซึ่งบัวบุษบงก็ไม่เคยเห็นเหมือนกันนะคะ ปรากฏว่าวันนั้นแม่ค้าบอกขายหมดแล้วค่ะ ก็เลยยังไม่ได้ลองชิมนะคะ นอกจากนี้ก็จะมีขนมที่แปลกๆก็คือขนมบูตูค่ะ บัวบุษบงก็ไม่เคยเห็นมาก่อนเช่นกันนะคะ และก็ที่นี่ก็จะมีอาหารซึ่งชาวบ้านบอกว่า เป็นอาหารที่หาทานยากมากๆเลยนะคะ แล้วก็บัวบุษบงก็เพิ่งเห็น ที่ตลาดแห่งนี้เป็นครั้งแรก ก็คือนี่ค่ะ สมองวัวทอดค่ะทุกคน สำหรับท่านที่ชอบทานอาหารอิสลามนะคะ ท่านก็สามารถแวะเข้าไปที่ชุมชนแห่งนี้ได้ค่ะ อย่าลืมนะคะไปในช่วงวันเสาร์อาทิตย์สัปดาห์แรกของเดือนค่ะ แล้วก็ต้องไปกันแต่เช้าหน่อยนะคะ เพราะว่าถ้าสายนะคะ อาหารก็จะขายหมดไปค่ะทุกคน การเดินทางไปที่นี่ง่ายมากๆเลยค่ะ บัวบุษบงใช้บริการของรถไฟฟ้าสายสีเขียวอ่อนค่ะ สนามกีฬาบางหว้านะคะ โดยขึ้นที่สถานีศาลาแดงค่ะทุกคน หลังจากนั้นก็ไปลงที่สถานีสะพานตากสินค่ะ นี่คือโรตีโรยนะคะ วันนั้นก็ขายหมดแล้วเช่นกันค่ะ เลยไม่ได้ชิมนะคะ หลังจากที่เราลงที่สะพานตากสินนะคะ ก็ ข้ามถนนไปรอรถเมล์ได้ค่ะ ตรงบริเวณ ฝั่งตรงข้ามกับวัดยานาวานะคะ นั่งรถเมล์สายที่ผ่าน ซอยเจริญกรุง 103 นะคะ ซึ่งบัวบุษบงก็นั่งรถเมล์สาย 1 ค่ะทุกคน บัวบุษบงก็ได้สอบถามบรรดาแม่ค้านะคะว่า ถ้า เราจะเดินทางไปในวันอื่นๆนะคะ นอกจากเสาร์อาทิตย์แรกของต้นเดือนเนี่ยค่ะ ก็จะมีสินค้าวางจำหน่ายไหม แม่ค้าก็ตอบว่าก็มีวางบ้าง แต่ว่าไม่เยอะนะคะ มีน้อยรายมากๆเลยนะคะ ถ้าจะให้ดีเขาก็แนะนำว่าควรจะไปในช่วงของเสาร์อาทิตย์แรกของต้นเดือนนะคะทุกคน แล้วก็ไปเช้าๆด้วยค่ะ ขอเรียนว่าบรรดาพ่อค้าแม่ค้า และก็ชาวชุมชนที่นี่นะคะอัธยาศัยดีมากๆค่ะ ให้คำแนะนำแก่บรรดานักท่องเที่ยวนะคะ ที่เข้ามาเที่ยวชมนะคะ ด้วยอัธยาศัยไมตรีที่ดียิ่งนะคะ หน้าตายิ้มแย้มแจ่มใสค่ะ สำหรับท่านที่ชอบการท่องเที่ยวแบบนี้ และก็ชอบทานอาหารอิสลามนะคะ ซึ่งเป็นสูตรอาหารที่สืบทอดกันมา ตั้งแต่บรรพบุรุษนะคะ รุ่นสู่รุ่นเลยนะคะ ก็อย่าลืมแวะไปที่ชุมชนแห่งนี้กันได้นะคะ แล้วก็ที่ชุมชนแห่งนี้นะคะ ก็จะมีจุด ให้นักท่องเที่ยวได้เช็คอินถ่ายรูปกันพอสมควรนะคะ รวมทั้งมีร้านอาหาร หลายๆร้านนะคะ ที่เปิดให้ นักท่องเที่ยวเข้าไปนั่งรับประทานอาหารกันได้ค่ะทุกคน และนี่ก็คือชุมชนเก่าแก่ของชาวมุสลิมอีกแห่งหนึ่งของกรุงเทพมหานคร ซึ่งซ่อนตัวอยู่ในซอยเจริญกรุง 103 รอให้ท่านไปเยี่ยมเยือนกันอยู่นะคะ ขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับชมคลิปนี้นะคะ อย่าลืมนะคะ ส่งมอบกำลังใจให้บัวบุษบง story ด้วยค่ะ กดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และกดกระดิ่ง ขอบคุณทุกการรับชมนะคะ ขอบคุณทุกการสนับสนุนค่ะ พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ